โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟRacing อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เวฟก็จะพามาอัปเดตน้องแดงจี๊ดนะครับ ห่วย <laughs> วันนี้เวฟก็จะพามาอัปเดตน้องแดงจี๊ดนะครับสภาพหลังจาก 7-8 เดือนที่ผ่านมามันลุยฝนลุยแดดมา 7-8 เดือนมันสภาพมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้แล้วก็ถือแบบโอกาสมารีวิวด้วยเพราะว่าตอนนั้นภาพมันไม่ชัดนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังใช้กล้องตัวเก่าอยู่นะครับโอเคทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวกันเลยว่า สภาพมันนะทุกคนว่าปัจจุบันมันเป็นยังไงมีอะไรเพิ่มขึ้นหรืออะไรยังไง มาบ้างนะครับผมทุกคนก็คือผมต้องบอกไปก่อนนะคือน้องแดงจี๊ดสภาพแต่ก่อนมันเป็นรถเดิมๆเลยนะทุกคนก็คือแบบล้อเดิมแล้วก็ล้อเดิมยางใหญ่ชุดสีก็ชุดสีไม่เงาเลยนะครับชุดสีด้านๆเลยชุดสีเก่าเลยพวกชิ้นดำชิ้นอันนี้ก็ นั่นแหละเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้กันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับโอเคครับทุกคนผมก็จะมาเริ่มจากชุดสีมาพูดเรื่องชุดสีนะครับชุดสีนี้ก็คือผมสั่งมาจากในเพจนะครับใช่ไหมวะถ้าจะไม่ผิดนะมันนานแล้ว น่าจะในเพจนะครับประมาณอันนี้ 2,500 นะครับหรือ 2,600 นี่แหละจำไม่ได้นะครับสีก็เงาๆนะตอนแรกดูเห็นไหมอันนี้เขาเรียกสีแดงแก้วตัดขาวนะทุกคนก็อาจจะประมาณนี้เลยอันนี้สีขาวก็เงาอยู่นะ เฮ้ยฟ้าร้องว่ะ เห็นไหมอันนี้ก็สี มันไม่รู้อะทุกคนสีแดงๆออกส้มๆว่ะดูเห็นไหม ออกสีส้มๆเลยชุดสีก็คือแบบ ก็คือเบิกใหม่นั่นแหละแล้วก็ชุดสีเก่าคือมันด้านนะทุกคนก็เลยแบบเบิกใหม่มานะครับให้มันสวยนี่ก็แบบผมลืมบอกไปว่ารถคันนี้เก็บใหม่ทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวมาพูดให้ฟังทีละจุดนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นปลอกแฮนด์ครับปลอกแฮนด์ก็คือเป็นของ JR นะครับ JR แท้นะครับ บิดก็นิ่มๆดีนะนิ่มดีแล้วก็ติดมือดีด้วยนะครับแล้วก็มีก้านเบรกโดมิโนครับเนื้อหยัง
ไล่ไก่
ง่วยอย่าเสียงดังดิ แล้วก็เป็นมือคลัตช์หลอกนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรน่าจะเป็นของเทน่านะครับอันนี้ก็คือเราเอามาทำหลอกๆใส่รูกระจกนะครับดูเราตัดโคตรพลาดเลยเห็นไหมอันนี้คือชุดสีเทียมมันไม่เข้ารูปนะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้เลยแต่มันก็สวยอยู่สำหรับผมนะ ก็ประมาณนี้ ชุดสีก็ประมาณนี้เลย น่าไปต่อชิ้นล่างชุดล่างนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นชุดดิส เป็นดุมลายเฟืองนะครับดุมเจาะลายเฟือง นี่จะเป็นดุมดิสนะครับคือที่ผมไม่เลือกทำดำไม่ชอบแบบรถเชงพวกนั้นนะทุกคนชอบแบบเรียบๆง่ายๆนะครับเต็มๆดี ก็ไล่น็อตพอร์ตไปครับประมาณนี้เลยไล่แกนด้วยไม่รู้ว่ามันอ่อนหรือเปล่านะแต่ว่าผมขับมานานแล้วมันก็ได้นะยังไม่งอเลยประมาณ ตั้งแต่เอารถลงพื้นครั้งแรกอะทุกคนตอนนี้ถอดเข้าถอดออกขับตกหลุมตกอะไรไปทริปหลายทริปก็ยังไม่งอเลยนะครับ ก็แนะนำอยู่อันนี้ก็คือแบบของอะไรวะ Lazada ใช่ผมคืออะไรรถผมส่วนมากน่าจะมาจาก Lazada ทั้งหมดเลยนะทุกคน ก็ลืมบอกราคาดุมอันนี้ประมาณ300กว่าบาทนะครับ เป็นดุมเทียมนะ งานก็ตอนแรกมันสวยทุกคนสภาพแต่ก่อนนะ มันก็ได้อยู่ แล้วก็บูทล้อร้านตลาดทั่วไปครับ มันจะเป็นบูทสั้นนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้เป็นบูทสั้นครับ ส่วนโช้คก็จะเป็นโช้คดิสกึงครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ไม่รู้ว่ากึงเงาไหมนะ น่าจะกึงด้านวะทุกคน เป็นโช้คแท้กลึงนะครับ อันนี้คือซื้อมือสองมา600นะครับ ไม่รวมแกนหรือเปล่าวะตอนนั้น ใช่มันรวมแกนด้วยนะครับ ใช่600นะครับ โช้คนั่นแหละโช้คนั่นแหละ แล้วก็มาต่อที่ปั๊มครับ เป็นปั๊มทรงเดิมเขาเรียกบิลลิ่งนะครับบิลลิ่งไม่รู้อ่ะ มันเจาะไล่เบานิดหน่อยทุกคน แต่ว่าข้างหลังเต็มนะ ข้างหลังไม่เจาะนะ อันนี้ประมาณ400บาทครับ ปั๊มเทียมเหมือนกัน มีแต่แบบของเทียมทุกคน แต่ว่าก็ใช้ได้นานอยู่นะพวกนี้ก็ไล่น็อตเลนนะครับ ส่วนสายก็เป็นสายสวิตช์นะครับ สายเบรกนี่เห็นไหมมันสายสวิตช์อันนี้ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าซื้อมา200-300ครับ ไม่น่าจะแท้หรอกมั้ง ส่วนบางคนเห็นไหม <laughs> ดูเรารัดโอ้ทำแบบลวกมากนะครับทุกคน แล้วก็ไปต่อนี่ครับ เห็นรูนี้ไหมรูนี้ก็คือผมเอาหัวสว่านเจาะนะครับ ไม่รู้ว่าเจาะทำเพื่ออะไรเห็นไหมทุกคน แต่มันก็สวยดีนะผมว่า <laughs> ใช่ แล้วก็สีฟ้าครับ หัวเขียวจะเป็น อันนี้คือมันเงาอยู่นะตอนแรก แล้วก็ผมทำสีเองนะครับผม มันก็สวยอยู่ก็พอได้อยู่นะครับทุกคน แล้วก็มาต่อที่พวก นี่ทุกคนพวกนี้ผมก็ยังใช้เป็นน็อตเดิมอยู่นะ ยังไม่เปลี่ยนเลย ก็คือมีตังค์อยู่แต่ยังไม่อยากทำอ่ะทุกคน ดูเห็นไหม ก็ใช้น็อตอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ยังเป็นสีทองอยู่เขาเรียกฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนฝาปิดน้ำมันเครื่อง ฝาครอบแข้งก็ยังไม่ได้ทำสีใหม่นะทุกคน ผมขี้เกียจถอดออกมาทำว่ะ ตอนทำคัดก็ว่าจะทำแต่ว่าตอนนั้นงบซื้อคัดไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็เลยน่ามันก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ ก็เงาอยู่นะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ก็แต่ฝั่งนี้เริ่มจะไปแล้วแหละ มันนะเพราะว่ารถมันนานแล้วทุกคน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นท่อครับ ท่อนี้ก็เหมือนเดิมครับ ท่อเจมครับ ป้ายเหลืองครับไส้แข็งครับ สีแดง <laughs> สีแดงเหลืองนะครับสองโทนเลยเห็นไหมโอ้โหสภาพตอนนี้ดูไม่ได้เลยนะครับ ตอนแรกเราพ่นแบบอย่างโคตรสวยอะทุกคน ใช่ประมาณนี้ทรงประมาณนี้นะครับท่อเจมคอก็ทรงแข็งก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีมิเนียมยึดท่อนะครับ ก็ของธรรมดาทั่วไปเลยทุกคน อันนี้ก็คือรถแดงจี้ของเราไม่ได้ตัดโครงนะครับ ก็คือแบบมันเป็นอาร์มย่นตัวเก่าทุกคนย่นเข้าไปได้สุดเลย แต่ว่าล้อไม่ชนโครงนะครับ ก็ดีอย่างนะ ผมว่าทรงสวยอยู่ แล้วก็ใส่เบรกหลังได้ด้วย นี่ เห็นไหม มีที่เกาะสปริงหลังด้วย แล้วก็โช้คเป็นโช้คเดิมนะครับผมเดิมโฮโหลด ความสูงน่าจะประมาณ 285 นะครับ ถ้าไปเทียบกับโช้คแต่งนะครับ แล้วก็มีน็อตพอสด้วย ใช่ เราก็ใส่กับหูโช้คนะครับ แล้วก็บางคนข้างล่างก็ตัดนะเฮ้ยเราลืมบอกขนาดยางกับชุดล้อนี่หว่าทุกคน ก็จะเป็นโลของแมกนัมนะครับ Lazada อีกแล้วประมาณคู่ละพันนะครับ ตอนที่ผมสั่งมาถ้ายังไม่ผิดนะ ขนาดยางก็50 85นะครับผมทุกคนก็จะลงตัวพอดีเลยเห็นไหมชุดหน้า นี่โคตรหล่อแล้วก็หัวจุกลมเป็นของอะไรไม่รู้ทุกคนน่าจะเป็นของพอตหรือเปล่าไม่รู้ครับ แล้วก็มีรองหัวจุกลมนะครับ เป็นสีชมพูประมาณนี้เลย ข้างหน้าก็โอเคนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปต่อผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผม MM88 Go การเงินมั่นคงปลอดภัย และที่สำคัญเว็บนี้เปิดมาเป็นปีแล้วนะครับผมสมัครแค่ 300 รับฟรีไปเลย 50 point สมัคร 500 รับฟรีไปเลย 100 point และยังไม่หมดนะครับทุกคนเงินที่ใช้สมัครเป็นเครดิตในการเล่นทั้งหมด อย่าลืม add ไลน์ไปที่ MM88 Go ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้น โอเคไป น็อตไม่ได้ขัน สภาพรวมๆนี้ครับ แล้วก็ดุมย่อหลังก็เขาเรียกของอะไรวะโบชีหรือเปล่าที่ว่า 800 Lazada นะทุกคน ตอนนั้นก็คือแบบผมขี้เกียจรอเพจอะทุกคนแบบว่ามันหลายเรื่องนะครับ ก็เลยแบบสั่ง Lazada จบๆไปนะครับ ไม่ดีก็สั่งใหม่แค่นั้นนะครับ ความคิดผมตอนนั้นนะใช่ก็เป็นใช้ได้นานนะ อันนี้ก็ 7-8 เดือนเหมือนกันตั้งแต่เอารถลงพื้นครั้งแรกทุกคนก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยน็อตไม่คลายลูกปืนไม่หลวมนะครับ ก็แนะนำอยู่ อันนี้ก็จะเป็นตัวกลางนะครับบูทตัวนี้เป็นบูทตัวกลางนะครับ ส่วนล้อหลังก็แมกนัมเหมือนกันยางก็50 85เหมือนกันนะครับล้อหลังก็นี่ครับบางคนหลังก็ อันนี้บางคนเดิมครับ ส่วนเบาะ เป็นเบาะเจริญผลครับทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ JRP ครับตรงรุ่นครับผมเป็นของ U-Box เล็กนะครับ ตัวเก่าเลยนี่ตรงรุ่นเลย ก็จะบางๆหน่อยงอได้ด้วย นี่เห็นไหมโคตรเท่ นี่ประมาณนี้ใต้เบาะไม่มีอะไรครับ นี่ประมาณนี้เลย สเตอร์ก็ใช้สเตอร์14 26นะครับ ตอนนี้ฟันก็เหลือเยอะอยู่นะ เห็นไหมโซ่แต่ว่าสภาพก็เริ่มไปแล้วรถแต่ก่อนคือสวยมากเลย ถ้าทุกคนได้ติดตามแต่ก่อนนะครับ ทุกคนก็คือแบบพี่วิวก็เคยมารีวิวแล้วนะไอพี่โคตรเอา Racing อะทุกคน แบบใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ ในช่องแกเนี่ยไปลองเลื่อนหาดูนะครับ แกเคยมารีวิวรถผมอยู่นะครับ ตอนนั้นสภาพก็ท่อโบ้แหละนะ แต่ก่อนก็สวยอยู่นะครับ ส่วนขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งของตัวใหม่นะครับ เป็น110 LED ตัวใหม่ก็สั้นๆเลยเห็นไหมนี่ประมาณนี้ก็จะเข้ากับรถผมพอดีเลยครับคันเกียร์เดิม อันนี้ก็ มันคือมันสะอาดอยู่นะแต่ก่อน แล้วก็ผมขับไม่ค่อยดูแลเพื่อนๆคือตอนนี้ก็เก็บตังค์ทำมิวนะครับมิวก็อยู่แบบนี้เลยทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นไหมนี่ก็จะ รอคือตอนนี้รอแค่ฝาทุกคนรอเงินทำฝานะครับ โอ้ฝุ่นเกาะหมดแล้ว นี่ฝุ่นเกาะหมดแล้ว ตอนนี้เราก็มาถ่ายแบบบรรยากาศเลิกเรียนนะครับ ก็จะมืดๆหน่อย เพราะว่าฝนกำลังจะตกครับทุกคนดู สภาพไม่เป็นใจเลย นี่ส่วนทรงรถ เดี๋ยวมาแจกทรงรถกันทีนี้ ก็จะเป็นอันนี้คือตัดแกนนะครับ ตัดแกน 2.5 ตัดกระบอกนะครับโหลดสุดด้วย ใช่ข้างหน้าก็จะต่ำๆเลยนะครับ นี่ได้ดูคอท่อประมาณ 2 นิ้ว ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ตัวเก่าก็สูงนิดนึงแหละแต่ว่าคอท่อมันบุบว่ะทุกคน ว่ะมันบุบนี่ว่ะประมาณ 3 นิ้วแหละทุกคนนี่เข้าได้เลยนะครับ3 นิ้ว ก็จะยังไม่ต่ำเท่ารถเชงทั่วไปนะครับ ผมก็เน้นใช้งานไปด้วย ตรงหลังก็ประมาณนี้เลยที่บอกไปนะครับ ทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูทรงรถนะครับ คลิปนี้ก็จะเรียวๆเลยนะทุกคนอาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าแบบมารีวิวให้มันละเอียดละเอียดนะ นี่ทรงเยสอย่างรอว่ะโอเค ต่อไปทุกคนเราไปต่อที่สเต็ปเครื่องกันเลยนะครับ สเต็ปเครื่องก็เป็นลูกรวมนะครับ เอาเฮ้ยก็จะเป็นลูก 53 มิลนะทุกคนอันนี้ก็คือทำต้องบอกก่อนเลยแบบว่าเครื่องกับสภาพภายนอกเราทำพร้อมกันเลยทุกคน ใช่คือเราทำแบบประมาณ 6-7 เดือนก่อนและ 8 เดือนและตั้งแต่วันที่ 1นะครับ เราลงพื้นเลย อันนี้ก็เป็นเรือนเดิมพอกนะครับ ทำ28ครับควันทำ28นะครับหัวฉีด6รูเจนะครับ น้ำมัน95ครับฝาเดิมครับฝาเดิม ใช่แคมก็แคมช่างตีนซีสะเกตครับ ประมาณนี้เลย ส่วนจีก็ยังไม่รู้นะทุกคนเพิ่งทำคัสเสร็จนะครับ ยังไม่ได้ลองเลย แต่ว่าไปทริปก็พอได้แก้เสี้ยนอยู่นะคือประมาณนี้เลยนะครับ นี่ทรงรวมๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สเต็ปลูกนะ ใช่คลิปต่อไปก็เดี๋ยวเราน่าจะมาทำฝามีโอแล้วแหละทุกคนอยากขี่แล้ว ตอนนี้ฝามันมีปัญหาหลายอย่างนะครับมันต้องทำเยอะเห็นไหมฝาไม่สวยเลย เหมือนคนเก่าเขาจะยำมาเพื่อนๆหลอดวาล์วก็รวมนะครับทุกคนโอเคน่าจะมีประมาณนี้เลย เพราะว่ามันอะไรอะไรมันก็เยอะอยู่นะทุกคนแต่ว่าผมก็เอามารีวิว ให้มันกระชับไงใช่ประมาณนี้เลย นี่อย่างหล่อนะโอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ อาเวฟ Racing ไว้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ <laughs> ลืมบอกเรื่องของสติกเกอร์เลย ถ้าใครสนใจสติกเกอร์ก็ลองทักผมมาได้นะครับเผื่อผมจะกลับมาทำอีกรอบนะครับ นี่ อันนี้คือแผ่นกลมนะครับ อาเวฟท้ายเบาะเหลืองนี่อย่างหล่อนะครับทุกคนโอเคทุกคนขอบคุณสำหรับที่รับชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ โอเคไป